เอฟ ซี ตัวยง มากันแล้วมากันแล้ว นะ เข้าเรื่องกันเลยพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊
้
ด
ก็วันนี้เป็นฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ครับ
ที่ไลฟ์สด
ใช่
ในเมืองไทยอ่า
<laughs>
พรุ่งนี้ทุกคนแป๊บหนึ่ง เวลาที่ญี่ปุ่น จะต่างจากที่นี่นิดนึง
ผมนึกว่าพี่จะบอกกระบี่
เกือบไปเกือบไปกระบี่นะคะคุณไม่ไม่ตื่นคืนนี้
น่านะ
คืนนี้จะไม่นอนนะคะเพราะว่าเตรียมเดินทางกันแล้วอ้าวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตามกันอ่าอาจารย์
ใช่ ว่าจะเป็นยังไง
ไปตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ที่ญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
เออวาร์ปกันไปนะเอาวันนี้ก่อนวันนี้
อืม
อยากจะให้ ทุกคน ได้ดู สิ่งนี้
ครับ
เขาเรียกอะไรช่องแสง อ่ะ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 
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ก็คือ
หน้าต่างใช่ไหมพี่
มันอยู่ข้างบนแตง
อ๋ออ๋อโอเค ช่องแสง
อันเนี้ยหน้าหน้าต่างก็คืออันนี้หน้าต่างใช่ป่ะแล้วบางบางบ้านคือโดยเฉพาะบ้านต่างจังหวัด
ใช่ใช่ มันจะมีกรอบ ครับ
ก็จะมีแบบเหมือนกับช่องแสง
อีกช่องหนึ่ง
ข้างบนสมัยก่อนจะเป็นสีสีจำได้ป่ะ
โมเสส
อ่ะอย่า
อืม
มีสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่ดูคลาสสิกมาก
ใช่
แต่แนวนี้ทั้งนั้นเลย
ทำลายแตกๆหน่อย อ่า
ดีไหม แล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวก็มันอยู่เลยระดับสายตาขึ้นไปแล้วอะค่ะลุงลายน้ำก็ไม่ใช่อาหลีกเลี่ยงกันละ
ใช่
คุณจะทำอะไรให้ชีวิตคุณ
มี
เรียบเรียบเกินไปเพราะฉะนั้นคืออุตส่าห์เลือกลายนี้แหละ
ครับ
เป็นไงโดน
อืม
โดนอีกอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้
พี่สีปะเนี่ย
ฮะ
นี่พี่สีปะเนี่ย
บ้านเพื่อนพี่สีที่เพิ่งไปเจอมา ของพี่สีนั่นแหละทำเป็นลายน้ำแล้วเขาเอาเอาแก้ไขแล้วอ่าแต่ทีนี้เพื่อนพี่สีน่ะเขาก็
อ่า สก อ่า
เป็นยังเป็นอีก
มีเหมือนกัน
เขานึกไม่ถึงเขาคิดไม่ออกว่าเฮ้ยอ่ะมันเสียหายตรงไหน
เออ เขาเขา เขาหนักกว่าพี่สีนะ ว่าอ้าวก็หลบหลบสายตาขึ้นไปแล้วเออไม่ใช่ลายน้ำด้วย
ใช่ เอออ่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมหลายๆคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะผิด
เออ ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ย การทำช่องช่องแสง ช่องหน้าต่าง ใดๆก็แล้วแต่นี่โดยปกติเราไม่ค่อยให้แบบมีลวดลาย เพราะว่าแบบเวลามีลวดลายแล้วบางครั้งเนี่ย ผู้ที่เลือกแบบนั้นนะก็ไม่ไม่เข้าใจในเรื่องของฮวงจุ้ย บางครั้งก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็นมงคลก็กลับกลายเป็น อัปมงคลไป
อ้าวซะงั้นเลย
เพราะว่าลวดลายที่ที่เขาทำกันมาส่วนใหญ่เนี่ยมันมันมี
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่
อืม
อืม
เป็นลายแบบเรียกว่าลายร่างแห หรือว่าเป็นแบบพื้นพื้นแตกอ่ะนึกออกไหมเป็นลายพื้นแตกคือ แยกเป็นเสี้ยวๆเป็นส่วนๆแล้วก็ส่วนที่มันแตกเนี่ยมันก็เป็นสามเหลี่ยมมั่งเป็นปลายแหลมมั่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบอัปมงคลซ้ำซ้อนอยู่ในในพื้นที่เดียวกัน
อืม
ครับ
นะฮะอย่างภาพบางภาพที่เห็นว่าเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมดูเหมือนดีเนี่ย
จ้ะ
อืม
บางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าแปลงที่นา มันเหมือนกับแปลงที่นานึกออกไหม
อ๋อ เออเออ
ถ้าเราพูดถึงแปลงที่นาบางคนจะนึกภาพออกเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบรูปลักษณ์มันไม่แบบ
ไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ไม่เป็นสี่เหลี่ยมคือมันจะมีบางอันก็โยไปโยมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋ อ
ตามพื้นที่
ตามพื้นที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเองบางครั้งแล้วอีกอย่างเนี่ยนอกจาก เราเห็นเป็นบล็อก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 แล้วเนี่ยบางครั้งในในแต่ละช่องเองเขาก็ยังมีลวดลายของเขาต่างหากอีก
ค่ะ อ่ะแยก
อ่ามีย่อยเข้าไปอีกบางทีก็เป็นลายกากบาท
ย่อยเข้าไปอีก
ขยันทำเนาะ
บางทีก็เป็นจุดบางทีก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงว่ะลุง
เพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราต้องต้องระมัดระวังนะฮะ
ดูดิ
เออ
เพราะว่า ความสวยงามของคนที่เขาออกแบบแล้วเขาขายเนี่ยเขาต้องการดึงดูดใจของคนใช้งาน
ครับ
แต่คราวนี้ในเรื่องของคนที่ทำฮวงจุ้ยเราต้องมีความละเอียดรอบคอบในการเลือกวัสดุ เลือกวัตถุดิบในการมาตกแต่งบ้าน
อืม
เพราะมิฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าบางครั้งเนี่ยกระจกดีประตูดีหมดทุกอย่างแล้วแต่มาตายตรงช่องแสง
อืม
นะฮะ แล้วโดยเฉพาะช่องแสงถ้าเกิดมีเป็นลวดลายลายน้ำอย่างเช่นเป็นลายโค้งบ้างเป็นลายอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นน้ำเหนือหัวไปโดยปริยายโดยที่เราไม่ทัน
ไหลที่นา
ระวังเนื่องไหมฮะมันก็เลย
อืม
เป็นข้อเสียหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราคือต้องต้องพิจารณาดูให้ดีให้ถ้วนถี่ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีไปแล้วเราทำยังไง
ง่ายมาก
เอาออกงี้เหรอ
เอาออก
โหย เอาจริงๆถ้าทำฮวงจุ้ยให้มันได้ผลจริงๆส่วนใหญ่เอารุ่นเราสมัยก่อนเลยนะ
อ่า
ห้ามมีห้ามเห็นก็คือทำแก้ไขไม่ให้มีไม่ให้เห็นเลย
ใช่ ติดม่านไป
มัน มันก็มีหลาย
อ่าหาวิธีเอาสิ
อ่าติดม่านไปเออ
ใช่
อ่า
หรือบางคนถ้าเกิดอย่างถ้าเกิดเรามีก็ได้อิฐบล็อกแก้วใช่ไหม
เออ
ที่มันเป็นลายฟองอากาศเป็นลายน้ำ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ก็ใช้ใช้วิธีว่าเราก็ คาดเทปสีเขียวล้อมรอบซะ
อืม
อืม
ก็เป็นการป้องกันว่าเป็นสีเขียวเป็นธาตุไม้ก็ดูดน้ำไป
ครับ
ก็ก็บรรเทาไป
ก็ทั้งรอบกรอบนั้นน่ะ
อ่าทั้งกรอบใหญ่ไม่ใช่ว่าทีละบล็อกทีละบล็อกเพราะมีบางบ้านมีบางบ้านท่านก็ไปทำทีละบล็อก
<laughs> ก็เคยเจอ ทีละบล็อก
ขยันทำด้วยอืม
ทีละก้อนทีละก้อนน่ะ
มันก็ไม่แตกต่างมันเลยกลายเป็นร่างแหเหมือนเดิม
แต่แต่พี่ แต่พี่บอกวันที่นาเนี่ยนามันก็มีน้ำนะ
อืม
<laughs>
ใช่
ใช
โยนเออ่
มันก็เป็นน้ำอีกเหมือนกัน
อืมอืม
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือก็วิธีการแก้ก็เอาง่ายๆคือ
ล้อมกรอบไปก่อน
ล้อมกรอบไปก่อน
อ๋อโอเค
อืม
ครับ
ค่ะเอาเมื่อกี้พูดถึงลายร่างแหแล้วใช่ป่ะ
ครับ
มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ อ่า
อ่า
เป็น เรียกว่าอะไร
ตะข่าย
ลวดตะข่าย
ครับ
ตะข่าย บ้านนี้คือเขา ล้อมครัวด้วยตะข่ายเพราะฉะนั้นหนึ่งนอกจากที่จะเป็นเหมือน
อ๋อ
ติดกับดักล่างแหแล้วสอง มันก็แทบจะไม่แตกต่างกับมันโล่งอ่ะ
มันรั่ว
มันรั่วอ่า
อ่าใช่มันรั่วเพราะมันโปร่งหมดเลย
แล้วยิ่งอันนี้เป็นห้อง
ห้องครัว
ห้องครัว
ครัว คือคุณจะทำเป็นห้องสำคัญและทำแบบนี้คือไม่ได้
กะ
เออทำเป็นห้องเก็บทำเป็นที่เก็บของทำเป็น เออ
ได้หมด
เอออะไรก็แล้วแต่ เป็นห้องซ่อนหมาซ่อนแมวก็ได้อะ
เออ
ยกเว้นห้องสำคัญสำคัญในทางฮวงจุ้ย
ถูกต้องอ่ะให้ให้ดู นี่อันนี้คือแบบนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะบ้านเนี่ยเขาทำครัวอยู่นอกบ้าน
ครับ
โอเคนะ
ดี
อ่า
ดีดี
แต่ปรากฏว่าความเข้าใจผิดเข้าใจว่ามันต้องมีการระบายอากาศ
อืม
ระบายกลิ่น และให้มีแสงเข้า
อืม
ก็เลยใช้วิธีแบบใช้แบบเป็นเขาเรียกตะแกรง ลวดตะแกรง
คือแค่ทำเป็นขอบเขตขึ้น
ครับ
ใช่ใช่
มา
ก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะช่วยทำให้ห้องครัวเนี่ยมีความเป็นมงคล
อ่า ใช่ใช่
ก็ปรากฏว่า เหมือนกับหนึ่ง เขาเรียกว่ากักขังห้องครัวไว้
โอ
จำกัดไง
้
การทำมาหากินเราดูถูกจำกัด
เออถูกจำกัด
ครับ
อืม
ความเจริญรุ่งเรือง ในการที่จะมีทรัพย์เก็บ ความเจริญรุ่งเรืองในการที่ประกอบการทำหากินแล้วจะเติบโตมันก็เลยไปไม่ถึงไหนใช่
ไปไม่อืม
มันก็เลยเป็นข้อเสียไป
แล้วก็รั่วไหลด้วย
แล้วก็รั่วไหลอย่างที่บอกเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ห้องครัวเนี่ยมันต้องมีการล้อมพื้นที่
อืม
แล้วเป็นห้องเฉพาะ
อืม
นะฮะและที่สำคัญเนี่ย การให้แสงเข้าเนี่ยเราพิจารณาจากช่องหน้าต่าง
อืม
โดยรอบ แต่บางบ้านที่เราเคยไปส่วนใหญ่ที่ต่างจังหวัดมักจะแบบมีช่องแสงจากหลังคาซึ่งนี่เป็นข้อห้าม
แสงลงข้างบนมา
อืม
ใช่
ที่เตามา
ไม่
ครับ
ที่ครัว
ฮะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะใช้วิธีแบบให้มีแสงลงจากหลังคาตรงๆมาที่ห้องครัวหรือห้องอาหารหรือภายในบ้านเนี่ยไม่ได้เลย
อือฮึ
มันเป็นการทำลายพลัง นะฮะของห้องนั้นๆไป
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวังว่าถ้ามีต้องการมีแสงมีความสว่างก็คือเราทำช่องหน้าต่างซะ
อือฮึ
อ่านี่ได้
อ่า
ครับ
อืม
เอฟซี ตัวยงมาบอกว่าพี่ณรงค์ บอกว่ารักและชื่นชอบรายการนี้มากทำให้ผมรวยขึ้น มากหลังจากทำตามที่สอนครับ
โอ
โอ้้พี่ณรงค์
ดีดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยครับยินดี
ดีใจด้วยครับ
อ่านี่
ด้วยครับ
อันนี้อยากให้รางวัลบ่อยๆมากเพราะเป็นลูกศิษย์ที่
ครับ เอฟ ซี ฝั่งเพชร
ติดตาม
ฝั่งเพชรเลย
ฝังเพชรและติดตามทำฮวงจุ้ยทุกอย่างตามที่
ฝั่งเพชรเลย ใช่
ท่านอาจารย์สอน
ใช่ครับ
ครับ
ตามที่พวกเราบอกไป
ใช่
อ่าต้องได้รับรางวัลอีกแล้วนี่นะคะมา
ถูกต้องครับ
พูดถึงเรื่องห้องครัวเมื่อกี้ก่อน
ครับ
อันนี้พี่ณรงค์ เอฟ ซี ตัวยงพี่ศรี เอฟซีตัวยงรายงานมาบอกว่าก่อนหน้านู้น
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมาเรียนฮวงจุ้ยแล้วกัน ผมมีครัว แต่ว่าเอาครัวเอาเตา ไปตั้ง ที่มันมีหน้าต่างเปิดได้อะลุง
อ๋อหลังหลังโล่ง
เพราะ หลังเท่ากับหลังโล่งพอปกติปิดใช่ป่ะพอจะเริ่มทำผัดปุ๊บเปิดหน้าต่างแล้วก็ผัดผัด
ครับ ใช่ เพื่อให้ควันควันออกง่ายๆโอเค
ให้ควันออกง่ายๆแล้วพอมาเรียนฮวงจุ้ย เปลี่ยนให้เป็นเตาไปอยู่ที่ติดผนังทึบเขาบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดคือ
ครับ
ผมมีเงินเก็บ
อ่า
ได้แต่ก่อนอะได้มาเดี๋ยวมันมีเรื่องอะไร
ต้องเสีย
เออ
อ่า
ใช้ออกใช้จ่ายหาเท่าไหร่ก็พยมันรั่วพอรู้ว่าอ๋อที่แท้เนี่ยการทำมาหากินหลังโล่งแบบนี้ไม่ได้
ครับ เตารั่ว
เสร็จ
อืม
หายเลย
อืม ก็เหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่ที่คุณแตงบอก
ใช่
ว่าครัวเนี่ยเป็นผนังโล่งๆไม่ได้
อือฮึ
เพราะจะเกิดภาวะการรั่วไหล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งเตาอะ เตานี่ต้องอิงผนังทึบเท่านั้น ไม่สามารถอิงหน้าช่องหน้าต่างได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณตั้งเตาตามทิศที่ท่านอาจารย์กำหนดให้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วคุณจะไปกำหนดช่องหน้าต่างทางผนังด้านอื่นเนี่ยได้
อื
แต่ตรงหลังเตาเนี่ยคุณนับไปเลย
ม
ซ้ายขวารวมกันประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ย ต้องเป็นผนังทึบอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยอย่าง เอฟ ซี ตัวยงบ้านพี่ณรงค์เนี่ยตั้งเตาหลังทึบ
ครับ
รวยมากตอนนี้รวยมาก
อืม
ครับ
ใช่
อ่าทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องถูกใจ
ถูกใจ
ให้บอกคุณแตงวันนี้เรื่องเรื่องเด็ดเรื่องใหญ่เรื่องที่เรา
เรื่องของวันนี้เลยอ่า
ฮือฮา ฮือฮามาก
ก็วันนี้มาตรวจ ตรวจซ้ำที่คอนโด
ค่ะ
พี่คนหนึ่ง
อืม
อาจารย์บอกว่า ดูจากดวงดูจากอะไรแล้วเนี่ย ที่จริงไม่น่ารอด ไม่น่ารอดเลย
ต้องไปแล้วนะ
ต้องต้องเออเพราะว่าจุดที่เขานอนจุดที่กิ เอ่อตั้งกาจุดอะไรต่างๆเนี่ยมันพิฆาตเขาหมดเลย คือมันมันมันเป็นส่งผลให้เขาแบบถ้าเกิด อะไรลงล็อกเนี่ยเขาไปเลยนะ
กระทั่งดวงเขาด้วย
ใช่ครับเขาไปเลย
เจอสองเด้งเลยนี่ได้ข่าว
ใช่ครับ ก็ก็อาจารย์บอกสิ่งที่เขารอดมาได้เนี่ยเพราะว่า หนึ่งเพราะว่าเขามีเอ่ออยู่ในคอนโดดาวเหิน สองก็ จะเป็นพวกแซกีที่ทำเพราะเขาทำเยอะมาก
อ่า
ทำเยอะมากแต่ ขาด ขาดเรื่อง เรื่องสุขภาพ
พอมาเช็ค
ใช่ขาดเรื่องสุขภาพเงินได้
เงินได้ การงานได้
นะได้หมด
ครอบครัวได้
ได้แต่สุขภาพไม่ได้
เอาอ่ะ
เออสุขภาพเขาจะ เจ็บบ่อยเจ็บบ่อยแต่รอบนี้ถึงถึงเกือบถึงชีวิตเลย
อืม
นี่กลับกลับมาได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าปาฏิหาริย์มากๆปาฏิหาริย์มากๆครับ
คือต้องบอกว่าถึงชีวิตเนี่ยต้องเล่าให้ทุกคนฟังพี่เขาบอกว่าโอเคที่จะเล่าคือเขาโดนรถใช่ไหมอัดก๊อปปี้
ใช่ ครับ
เจาะมาถึงนะตรงนี้ปุ๊บคือรถปั้ง
อืม
อัดเข้าไปเขาบอกว่าไม่มีแรงกระทั่งจะเปิดประตู
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยว่ะเหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
เหมือนดับไปเลยอ่ะ อ่ะอ่าลองคิดดูว่าเขานั่งบนแท็กซี่ใช่ไหมนั่งแท็กซี่ เขาอะดับ แต่แท็กซี่ไม่เป็นไรเลย
อะไรของแท็กซี่เนี่ย
แท็กซี่ปลอดภัย
ขับยังไงเนี่ย
แต่แต่พี่เขาเนี่ยต้องถึงขั้นกายภาพบำบัด
เขาเรียกอะไรแตกละเอียดเลยนะ
กระดูก
กระดูก
ต้องดามเหล็กทุกส่วน ดามทุกส่วนตอนนี้เพิ่งจะเดินได้พออาจารย์จะมาตรวจเนี่ยพยายามขยันเดินขยันเดินจนเท้าบวม
อื ม อืม
นะครับก็ตอนนี้กลับมาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ พอดีว่ามาตรวจซ้ำอาจารย์ก็ให้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไปเยอะเลย
อืมอืม
นะครับก็หวังว่าจะดีขึ้นมาตรวจข้างหน้านี่คือน่าจะหายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วที่สุดก็คือเขาจะไปเก็บแซกีเพื่อสุขภาพ
ที่อืม ใช่
ที่จะมีขึ้นในวันที่
สิบแปด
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 สิงหาคม
เดือนสิงหาคม
ครับ
ซึ่งจะเป็นวันเดียวกับที่ทีมงานทุกคน จะทำห่วง
ทำด้วยใช่นะครับ
อ่า โหลสู่ประตูฟ้านะ
สิบแปด สิบแปดกรกฎาค
ใช่
กรกฎานี้ดิ
มกรกฎานี้
เดือนนี้กรกฎา
อ่ากรกฎาไม่สิงหา
เอาไม่ใช่สิงหาใช่ไหม โอเคโอเค
เฮ้ย
สิงหานั่นอีกอีกอีกไฟหนึ่ง
กลับมาจากญี่ปุ่น
โอเค
อ่าอีกไฟหนึ่ง
เรียนฮวงจุ้ยเร่งรัด
ครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ต่อแซกีเลย
อืม
อ่า
คือสิงหาก็มีอีกอีกอีกหนึ่ง
นะครับ
อีกหนึ่งไฟอีกหนึ่ง
พื้นที่อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ่าโอเค
ไฟโอเค
พื้นที่ ที่เตรียมการไว้ก่อนอ่า
โอเค
อ่า
นะครับก็พอดีว่าอาจารย์บอกว่าต้องไปทำไซกีเกี่ยวกับสุขภาพ พี่เขาก็เลยถามว่าเออจะจะไปทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจารย์บอกโอเคเดี๋ยวไปทำกับทีมงานเลย
ค่ะ
ทีมงานก็ไปทำที่แซกีตรงโหลสูประตูฟ้า
ใช่ใช่ที่เขาเพิ่งทำกันเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อวันที่
เช่นกัน ใช่ใช่
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
หนึ่งเนี่ย
ครับผม
เออ
นะครับ
ใครนะพร้อมอยากไปเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามประสาน
อืม พร้อมทีมงาน
สามประสาน
อ่า
เออคุณจะแข็งแกร่งดุจมหาสมุทร
เออ ดุดภูเขา
<laughs> ใช่ป่าวะ
ดุดภูเขาเลย
ดุจภูเขาหลังน้ำหน้าในยุคเก้าเออ
คุณต้องรีบไปจองเดี๋ยวเนิ่น
ใช่ใช่
ติดต่อคุณโอไป
ติดต่อพี่โอนะครับอ่า
ค่ะ
ๆเออ
ตามเบอร์โทร
เออเฮ้ยมีคอมเมนต์เข้ามาตกใจโดมธรรมรัตน์บอกว่าต้องย้ายเตาไปอยู่ที่ผนังทึบตันแล้วครับเอ้า
อ่
แสดงว่า
โดมเรียนมาตั้ง
า
อ่า
นานแล้วทำไมเอาเตาไปตั้งตรง
ช่องหน้าต่างไม่ได้คือบางคนเข้าใจว่าเป็นการระบายอากาศ
ช่องหน้าต่าง ไม่
หรือว่ามันตรงทิศที่เขาจะต้องวางเออ
เออมันมีสองประการหนึ่ง
อืม
เออ
คิดว่าระบายกับสองคิดเขาคิดเขาคิดว่าตรงนี้มันคือ
ตรงตำแหน่ง
ตำแหน่ง
ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะอ่าตั้งอัปมงคลหันไปมงคลอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยว่าไม่ใช่ตั้งทิศที่มันตรงกันได้
ทีมงานอาจจะวางให้ ครับ ใช่
ผนังต้องทึบ
ครับ
โอ้
ข้างบนต้องไม่มีแบบเจาะ
หาใหม่หาใหม่
อืม
ช่องแสงลงมา
ค่ะ
ครับ
ลงมาไม่ได้
อื
อืม
ม
อืม
อ่าคอมเมนต์เยอะมากวันนี้ถ้ามีลูกศิษย์จากนาราธิวาส
อื ม คุณหมอแจ้งว่าสิบแปดสิงหาครับ
ว่า สิงหาค่ะเหรอ
อ่าโอเคครับ
อ้าว
โอเคยังมีเวลา
ไอ้ ดูไลฟ์สดอยู่
ยังมีเวลาสำหรับ
อืม
ผู้ที่สนใจอยู่
อ่า
นะครับอย่างอย่างเหมือนพี่คนนี้ก็ได้เรื่องสุขภาพอย่างแบบเอ้ยสมมุติอยากได้สุขภาพ
ค่ะ
เตรียมตัวไว้
โลสู่ประตูฟ้า
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัว
ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
พื้นที่นี้ดียังไง
พื้นที่นี้ดี เอาคำว่าโหลสูก่อน
อ่า
รู้จักไหม โหลสูนี่คือความปรารถนาทั้งแปดทิศ
แปดทิศ
ครับ
แล้วตรงนั้นถ้าใครเคยไป จะเห็นป่ะว่าท่านอาจารย์น่ะจะทำไว้ที่มันเป็นเหมือนกับตำแหน่ง
อืม
แล้วก็มีที่ไว้สำหรับนั่ง
ใช่
ครับ
ยืนรับพลัง
ไว้สำหรับยืนรับพลัง
อ่าอ่า
เป็นทิศทิศ
แล้วก็ อ่าแล้วก็เขียนทิศไป
อ่า
ความปรารถนา
อ่า
อาทิตย์นี้เป็นยังไง
คืออะไร
ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือครบถ้วนมาก และจริงๆแล้วป๋าอธิบายพาชมนะฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยบ่อยมาก แต่ก่อนเราก็จะไปนั่งกินรับพลัง ทั้งกินส้มตำกินอะไรกันตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นที่โหลสู่ประตูฟ้าก็คือหลังจากที่ผ่าน
ครับ อืม ประตูองศาพิเศษ
ประตู องศา
ฟ้าดินบรรจบ
ฟ้าดินมันจบประตูแดงเข้ามา
ครับ
มาถึงตรงนี้ก็เปิดประตูฟ้าอีก
อืม
อืม
เออจากในพื้นที่มัน
ได้สองทีอีก
ใช่มันจะมีช่วงเว้ลาเข้าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ
โอ ครับ
แล้วช่วงเวลาที่จะต้องเอาพลังดึงออกมาใช้ โอ้ยพูดแล้ว
แล้วมันเป็นเป็น
พูดแล้วขนลุก
แล้วมันเป็นพลังโหลสูในยุคแปดได้หรอไหม
ใช่
ใช่
เป็นพลังที่ที่คุณตาโตบอกสักครู่ว่า ประตูฟ้าดินบรรจบเนี่ยยุคแปด
อืม
บวกกับพลังโหลสูในยุคแปดรวมกัน
อ่า
อื
นะเพราะตอนนี้มันจะก้าวเข้าสู่ยุคเก้าแล้ว
ม
เพราะฉะนั้นการที่เรามีพื้นที่แซกีแล้วเรามาทำในพื้นที่เนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับว่าเรา ดึงพลังแปดเนี่ยมาอยู่กับตัวเราได้แบบเต็มที่เลยอ่ะ
เออ
ครับ
เออ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่ให้พลังแบบมากๆอ่ะ
ซึ่งซึ่งมันต่างกันเยอะอาจารย์บอกว่าสมมุติเราทำไซกีโหลสู่ประตูฟ้าเนี่ยในยุคเก้านะ
เป็น
อืม
อืม
มันจะได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดทำในยุคแปดเนี่ยมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
ดังนั้น
ถ้าเราต้องทำห้าครั้งห้าที่
ใช่ถ้าเกิดคุณจะต้องถ้าเกิดคุณทำยุคเก้าคุณต้องทำตัวเองเนี่ยในหลุมสู่ประตูฟ้า
ห้าที่ ห้าครั้ง
ห้าหลุม
เพราะยุคแปดอ่ะ ได้เลยร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยหนึ่ง
น่า
พอยุคเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วจะตามให้เต็มร้อย
ต้องทำห้าห้าหลุม
ต้องทำห้าครั้ง
คูณห้าไป
เหนื่อยไหม
มัน
เฮ้อ
เออ
นะ
เราไม่ไม่เราไม่ได้ทำได้ง่ายๆ
ก็ ใช
เพราะพื้นที่มีอยู่แค่นั้น
่ มันน้อย
มี
ครับ
แล้วคุณจะไปทำยังไง
จำกัด
อืม
เอา
เพราะฉะนั้นเราเราต้องการอธิบายให้ทราบว่าพื้นที่พื้นที่ของแซกีแต่ละพื้นที่มี
นะครับ
ค่ะ
พลังที่แตกต่างกัน
ครับ
อืม
ท่านอาจารย์ได้เลือกสรรแล้วรู้ว่าแต่ละพื้นที่นี่ให้พลังอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
จะเป็นหนุนเนื่องยังไงต่อเนื่องไงแล้วสามารถ พอถึงยุคเก้านี่คือสามารถผูกรวมนึกออกไหมเรียกผูกรวมพลังเนี่ยของยุคแปดเนี่ยข้ามไปยุคเก้าได้ มันก็ทำให้เราแบบอยู่รอดปลอดภัยได้มากขึ้น
เพราะถ้าเกิดมันดีกามมันก็จะเบิร์น
ใช่
ใช่
อ่า
เพราะเก้านี่คือไฟ
เออ
ครับ
อืม
แปดคือดิน
อืม
ไฟมาเสริมดิน
ก็
โอ้โห
ก็เกิดความเป็นมงคลมากขึ้นลากแปดไปด้วยกัน
ใช่
อ่ะ
ครับ
ครับ
ดีงาม อ่ะทีนี้มีลูกศิษย์คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าก้าวหน้าได้มีความสุขได้ เพราะได้ดูรายการเที่ยงวันบ่อยๆ ครับผมขอแก้ข่าวให้โดมที่บอกว่าอยู่นราธิวาสที่แท้
ยินดีครับ
ผมอยู่ปัตตานี
เพชรมี
ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน
เออ อยู่ทางใต้เลยอยู่ทางใต้เมื่อไหร่อาจารย์จะลงใต้อีกโดมรออยู่นะ
อ้าว เออ
เออ มา ทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ คนเราต่อให้เก่งสักเพียงไหน มีความรู้มากสักเพียงใด ถ้าขาดเสียซึ่งจิตสำนึกที่ดีแล้ว ย่อมที่จะหาดีอะไรไม่ได้เลย
ว่าใครเนี่ย
เอ้า ไม่ได้ว่าใคร
<laughs> โอเคโอเค
กว้างๆนะครับ
เออ
สะดุ้งหมด
กว้าง
ไม่นึกว่าพูดถึงตัวเอง
ๆอ๋อ
<laughs> อีกที
คนเราต่อให้เก่ง
มันครอบคลุมไปหมดทุกอย่างแล้วนะ
เก่งเพียงไหน
อ่า
รู้มาก
รู้เยอะด้วย
เออ ยังไง
เออ
ถ้าขาดจิตสำนึกอ่ะ ก็หาดีไม่ได้
อาการเหมือนความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดยังไงก็ไม่รู้เนาะเหมือนกับ ก็ทำให้ชีวิตแย่ถ้าคุณเหมือนขาดคุณธรรมอ่ะขาด
อ่า
ความ
คือเอาเอาเอาสิ่งที่คุณเก่งอ่ะไปใช้ในทางที่ไม่ที่ผิด
ผิด อ่าที่ผิด
อืม
มันก็จะร้ายแรงต่อต่อคนรอบข้างต่ออะไรก็ตามที่ที่คุณอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
รวมถึง
หรือ
โอ้โห
อืม
มันเข้าใจเข้าใจอ่ะเข้าใจแต่ว่า เป็นอะไรที่เคยพูดประจำอยู่แล้วว่าแล้วคุณน่ะ จะรู้ไหมล่ะ
อืม
ไอ้คุณธรรมอะไรที่คุณมีอ่ะคุณคุณจะรู้ไหมว่าไอ้ความเก่งของคุณเนี่ย กำลังทำผิดอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ
ผมว่ารู้นะ
เขารู้ใช่ไหม
รู้แหละ รู้แหละ มันไม่
แต่จะทำไง
ใช่ แต่ว่าจะจะจะทำหรือเปล่าใช
มันเดินมาแล้ว The show must go on อย่างนี้เหรอกลับตัวได้ไหม
่ ขึ้นหลัง ขึ้นหลังเสือลงยากอะไรเงี้ย
กลับตัว
ก็ไม่ได้
จะไปก็ไป
ไม่ถึง
กลับเพอะลงลง
คือ ผมว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่เราพูดอะ
อ่า
เขาต้องใจแข็งมากๆที่จะกลับตัว คือเหมือน เหมือนเลิกบุหรี่เลิกยาเลยอะ
เหมือนเลิกเหล้าด้วย
เลิกดิบเลย คือต้องต้องตัดใจเลย
จะลง ลงใจเย็นใจเย็นกลับกลับมา
<laughs> ลุง ลุงตัวอ่อนแล้ว นะครับ
เออเออ
นะก็คือมันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูแบบ ดูง่ายอะ แต่เอาจริงๆมันยาก
อืม
เพราะผมเชื่อได้ว่าทุกคนรู้แหละว่าตัวเองมีความเก่งมีความรู้มากแค่ไหน
ค่ะ อืม
ทีนี้เราอยู่ที่ว่าเราจะใช้ความเก่งของเราเนี่ย หรือความรู้ของเราเนี่ยไปในทางที่ดี
อืมฮึ
หรือที่ชั่วมากกว่า
เออ
อืม
อ่ะเรียนฮวงจุ้ยแล้วทำฮวงจุ้ยแล้วก็ทำให้ครบแล้วกัน
ครับ
ทั้งฮวงจุ้ยบนร่างกายฮวงจุ้ยในใจเคหสถาน
ใช่ ฮวงจุ้ย อ่าทำให้หมด
แล้วก็เรื่องต่างๆที่ท่านอาจารย์มาเสนอให้เราได้ทำกันนะ
ใช่ ครับ
โอเคอ่ะปิดท้ายวันนี้คุณตาโตทูน่ารักมากเหมือนสโนไวท์
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นมาแอะมาแอะ
อ่า
รู้จักมาแอะป่ะเป็นแมว
เออ
อ่ะพบกับเราโอ้ยพรุ่งนี้สามคนสามประสานแต่ว่าจะเป็นรายการอาจจะเป็นที่ญี่ปุ่นยังไงเดี๋ยวติดตามชมละกัน
ครับ อืม
งั้นวันนี้ลาไปก่อนเตรียมขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวไปแพ็คกระเป๋าเพิ่ม
ครับ
นะคะ วันนี้ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ตามเราเยอะๆนะจ๊ะจะได้รวย
ร
รวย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 
รวยรวย
เลยเลย
โอเค
อ่า
พบกันค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
เลยครับ
ะ มาว่ะมาแอะมาแอะ
มาแอะมาแอะ
มาแอะ โอ้โห